สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิป Random ในวันนี้นะคะ Daily Message เรื่องน่าสังเกตประจำวันค่ะ เรื่องน่าสังเกตประจำวันที่ 21 สิงหาคม 2568 ไพ่ที่คุณได้คือใบนี้ค่ะ ไพ่พระจันทร์ข้างแรมกับ keyword ให้คุณผ่อนคลายลงค่ะ เพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปในวันนี้นะคะ อาจจะกำลังอยู่ในจุดที่คุณ เหมือนทำหน้าที่มาอย่างเต็มความสามารถที่คุณทำแล้วค่ะ คุณทำอย่างดีที่สุดแล้ว เหตุการณ์ที่เข้ามาในตอนนี้เนี่ย กำลังทดสอบศรัทธาที่คุณมีต่อตัวเอง แล้วก็ความซื่อสัตย์ต่อสิ่งที่คุณทำค่ะ เพราะว่าแนวโน้มในอนาคตนะคะ คุณอาจจะต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ หลอกล่อให้คุณเดินผิดทางได้ค่ะ สถานการณ์นี้เลยเข้ามาเพื่อให้คุณเรียนรู้การให้และรับอย่างสมดุลค่ะ ในวันนี้นะคะไพ่จึงแนะนำว่าให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถเริ่มต้นได้ด้วยการสังเกตนะคะ ความตึงเครียดระหว่างการทำงาน หรือว่าการใช้ชีวิตประจำวันนี้แหละ และสังเกตความกลัวที่ว่ามันจะไม่สมบูรณ์แบบ สังเกตอารมณ์และความคิดเหล่านี้นะคะ อย่างตรงไปตรงมาและไม่ตัดสิน ด้วยความเมตตาที่มีต่อตัวเองและผู้อื่นค่ะ ในตอนเย็นหรือก่อนนอนนะคะ เพื่อนๆสามารถกลับมาหาพื้นที่สงบและรู้สึกเป็นส่วนตัว ให้กับตัวเองนะคะ เพื่อผ่อนคลายด้วยการหายใจเข้าลึก ออกยาวอย่างช้าๆนะคะ สักประมาณ 3-5 นาทีหรือว่า จนกว่า เราจะรู้สึกผ่อน หากมีความคิดหรือความรู้สึกผ่านเข้ามาระหว่างที่หายใจนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพียงแค่รู้ว่ามันเกิดขึ้นแล้วก็กลับมาที่ลมหายใจเหมือนเดิมก็พอค่ะ อย่าลืมนะคะ มองอย่างตรงไปตรงมาและไม่ตัดสินตัวเองค่ะ ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้เพื่อนๆในวันนี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้สามารถกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ได้ที่ช่อง luminaryrealm ค่ะ แล้วพบกันนะคะ